63แต่ว่า
เข้า63แต่ว่าหักอยู่ล่างไปออกบน เลขวิ่งนั่นบนให้8กับ2
สองไปอยู่ล่างอีก
2มาอยู่ล่างอีกทีนี้ ล่างให้วิ่ง6กับ7ก็ไปอยู่บนมาทีนี้
มันท่าเลย
เบิดท่าเด้
สื่อ แต่ล่างคือกันกับ FC แหละ FC มันก็สื่อตลาด
ใช้ตัวอย่างให้เพิ่นเบิ่งแหน่
นี่งวดที่แล้ว
นี่งวดที่แล้วพี่น้อง
งวดว่างหันเนาะ
นี่อันนี้คืองวดที่แล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เป็นจังไดก็เป็นสลืมสลือแต่บ่เฮียไม่แห้งเนี่ย
โอ้ว่า ได้กินข้าวเนาะ
บ่ได้กินข้าวแต่
สัญญาว่าบ่กินข้าวว่ากินข้าวสามมื้อบ่ได้มันบ่มีเปลี่ยนดีอ่ะ
ไม่ได้กินข้าวสามมื้อ ว่าบ่มีอีหลีอะเปียก้อะ
หามเอ
โอ
ยเปลี่ยน้ แปดเข้าป้าพุ่น
บ่ได้กินข้าวแต่วานเห็นบ่
แม่น
โอ้เริ่มตั้งแต่เมื่อวานบ่ได้กินข้าวประมาณ 3 มื้อ
เดี๋ยวกินแต่น้ำดิ
ก๋วยเตี๋ยวก็บ่กิน
ก๋วยเตี๋ยวก็บ่ได้กิน
กินแต่น้ำ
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 จอยลงอ่ะแค่เดียวไง
เออสุดเลยแหละ
นอนหมกอยู่บูบอยู่มาฮอดอะ
นอนหมกอยู่สูบอยู่
เออ
ไป
เหมือนปัญญาดี
แต่ว่าก็ถืออยู่เลขน่ะ
มันอาจจะเป็น356เนาะโอ้ยเอาแปด
มันคือ 853บ่ติ
คือมาตั้งไหนแล้วบ่เอาสอง
8 เอามาจะได้8น่ะ
แปดมาเข้าทุกสุดเนาะ ก็สิ
อ๋อ
เขาสู้ๆแต่ว่าบ่มีเลย
เอา บ่มีเลย
บ่มีทั้งล่างทั้งบนเลย
เลยบ่ได้กินข้าวบ่ได้กินน้ำบ่ได้กินก๋วยเตี๋ยว
เสียเวลาเสียความเว้าเนาะ
แต่ว่าเลขแล้วก็เข้าอีกเด้ล่ะ
เขาอยู่63แต่ว่า
เข้า63แต่ว่าหักอยู่ล่างไปออกบน เลขวิ่งนั่นบนให้8กับ2
สองไปอยู่ล่างอีก
2มาอยู่ล่างอีกทีนี้ ล่างให้วิ่ง6กับ7ก็ไปอยู่บนมาทีนี้
มันท่าเลย
เบิดท่าเด้
สื่อแต่ล่างคือกันกับ FC แหละ FC มันก็สื่อตลาด
ใช้ตัวอย่างให้เพิ่นเบิ่งแหน่
เนาะ
นี่งวดที่แล้ว
นี่งวดที่แล้วพี่น้อง
งวดว่างหันเนาะ
นี่อันนี้คืองวดที่แล้ว
พ่อไสวนี่แยกมาให้บนลาง
นี่
คันว่าแยกกันให้บนล่างเลยแม่โป๊ะเลยเนาะ
เนาะ
ก็โป๊ะเลยเนาะ
บัดนี้บ่ต้องแยกหรอกเอา ให้เพิ่นหน่อยๆตัวแล้วก็
บนล่างเลย
บนล่างเลย
แม่นเอาแบบเราแบบนั้น
วิ่งก็วิ่งบนล่างไปเลย
แม่นเสียเวลา FC เขา
เนี่ยเห็นบ่ล่างมันขึ้นไปออกบนเบิดเนี่ยให้วิ่ง 6
ครับ มา
แล้วก็จับคู่ให้63
63 62
มันไปขึ้นบนเบิด
ครับ
เขาเรียกอะไร
มา
พอแล้วเดี๋ยว้
โอ ย
บ่ต้องเบิ่งแล้วอันเก่า
มันเก่ามันผ่านแล้วผ่านไป
เสียดาย
ผ่านแล้วผ่านไป
ผู้นี้ก็เสียดายกัน
ก็ถือว่าถืออยู่คันพี่น้องเพิ่นเอาขึ้นบนน้ำก็สิถืออยู่เนาะ
ผู้ใดเขากับเพิ่นเขาก็ไปไกลพอดีนะ เขาก็เลยฝันมันพอดีล่ะ63อ่ะ แต่ก็คือตารางส่วนหลาย
เอาเมื่อนี้ สิปล่อยจังไดแบบใดเอาแบบใดเอารวมกันแล้วบ่เอาโฮมกันแล้วบ่ที่เดียวแล้วบ่บนล่าง
เอาพอจะวิ่งก่อนเนาะ
ฮะ
พอจะรีบวิ่งก่อนเพราะว่าบนล่างหรอกพอจะรีบวิ่งก่อน
เอาแต่เลขวิ่งก่อน
แม่น
วิ่งกับบนล่างไปเลย
แม่น
วิ่งบนล่างไปเลยเนาะ
แม่น
จับคู่ที่เดียว
ให้สามตัวก่อนเด้อตัววิ่งอ่ะไม่ให้ตัด
ให้เลขหลักก่อน
แม่น ไปสามตัวก่อน
ให้เลขหลักสามตัวก่อน
เตรียมพิมพ์
เพราะว่าสิ
อัน
จับคู่
จับคู่ให้คำนวณดีๆก่อนเนาะ
แม่นเห็นดีกันบ่ได้ มันเห็นบ่ได้ดีแล้วมันก็บ่เป็นตา
แต่เลขเราอยู่นี่แม่นเบิดเลยน่ะ
นะ
เลขเราอยู่นี่แม่นเบิดเลย
มันถือเบิดแต่ว่าเรา
มันถือเบิดเนี่ยหก
บ่มีปัญญา
จับบ่ถือ
เออ
บ่มีปัญญาไหน
ห้า 563กับ32เนี่ยเลขเราอยู่นี่นี่เบิดแต่ว่าเราจับบ่ถือซื่อ
เนี่ย
แม่
เออ
3 358
อืม
อาจจะทำมาหกหรือแค่นี้เฮ้ย
อืม
จะได้ เปลี่ยนไม่แห้งผลเนาะโอ้ยบักฮาวเลยแต่ครับ
บักค่าได้ล่ะ
บักฮาวไหวนี่เดียว
บักค่าไว้นี่เนี่ยโอ้
เอาไว้นี่แล้วดิ
ได้ของหมื่นๆเนี่ย
มาได้เจ้าของ
ลาเจะของเบิดมือเดี
แม่
เอาบ่เป็นหยังก็
มึงก็สัวแท้มึงตื่นแต่63มึงล่างขึ้นกัน
เออ
บนก็เติมย่อย่ำย่อยว่าเอาจัก
อืม
ที่30ที่10ก็ว่าเอา
อืม
เขาก็จ่ายคืนนึงหรอวะจ่าย50 บาทยังไม่มีปัญญาอยู่
อืม
ก็พอเอาอยู่ที่50 บาทนี่ได้แต่เรียนให้รู้
น้อย ก็พอเอาอยู่ได้ล่ะ
บัดนี้สิบ่เฮ็ดแบบเก่าดอกเฮ็ดแบบไม่บ่เอาแบบนี้
อืม
เอาบนล่างเลยบ่เนี่ยหน่อยตัวหน่อยตัวเนี่ยมันไปขัง
หน่อยๆแล้วเนาะถือก็ถือผิดก็ผิดคือเก่าแล้วเนาะ
แม่ แม่
มันก็ต้องให้พี่น้องเพิ่นเปลืองเงินหลาย
มันเฮ็ดแบบนี้มันเริ่มปวดหัวมันแปลกแปลกเขากับเอาคือกัน
อืม
บางคนก็ซื้อบนล่างเยอะ63 62อ่ะ
แหม
คนละคนบอกมาซื้อมาถึงหลาย
อืม ก็อ่านน้ำเนาะ
เออ
เหล็กมันก็อ่านน้ำเหล็กใจเครื่องน้ำ
ผมไม่
อืม เหล็กอ่านเหล็กใจเครื่องน้ำ
ตามเคยหรอก
อืม
มันเสีย
อืม
เอาบ่ โอ้เสียงรถเอาบ่เป็นหยังงวดบ่หันกับผู้ใดเอาขึ้นบนก็สิถืออยู่ผู้ใดบ่เอาขึ้นก็ถือว่าบ่มีโชคแล้วเนาะ
มันไม่โชคเนาะ
อืม
ครับเอางวดนี้พ่อ
แต่ว่าเฮ็ดกับบ่มีโชค
ครับพ่อไสวบอกว่าสิให้เลขหลักเลข
อืม
แล่นเลขวิ่งก่อนบนล่างเลย
แม่แม่แม่ เดี๋ยวเป็นวันเด้อแต่ค่อยตัดให้
ครับ มีตัวไหนนะครับผมสิได้เขียนให้พี่น้องเบิ่ง
9
บอกดังๆเด้อ
9 0 1
มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง
แม่ มาแน่นอน
อืม
อย่างน้อยหนึ่งตัวมาแน่ๆ
เดี๋
ไม่มีผิด
ยวมือจับคู่จะค่อย
เนอะ4-5 วันก็มาเอาเด้อ จะครูเขาจะบอกให้ได้เนาะ ตอนนี้บ้านเฮ็ดก็เฮ็ดได้ทั้งนี้
อันนี้บนล่างเลยเนาะ
แม่นนี่บนล่างเลย
มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง
แม่น
พ่อไสวมีตัวเน้นบ่ถ้าพี่น้องคนนี้ตัวอื่นไปจับก่อน
บ่คาดการณ์นี่
โอ้บ่ทันกล้าเน้น
แม่น
น้ำหนักซ้ำกันเก้ากับศูนย์กับหนึ่งนี่
แม่น น้ำหนักสำคัญ
อันนี้ไปบนล่างเนาะเป็นเลขหลักส่วนมากที่อยู่หลักใดครับ
ส่วนมากอยู่หลักสิบ
หลักสิบเนาะ พี่น้องจำไว้เด้อส่วนมากที่อยู่หลักสิบถ้าพี่น้องมีตัวใดจับใส่ก็เอามาใส่เก้าใส่ศูนย์ใส่หนึ่งได้งวดวันที่1 เมษายน 2568เอามาตามให้เร็วเลยนะครับเป็นห่วงเราบ่ได้กินข้าว <laughs> บ่กินนี่เลยพี่น้องก๋วยเตี๋ยวก็บ่กิน
โอ้สัญญากับพี่น้องอะเนาะ
อืม
จ้อยจ้อยเลยสองมื้อ
เอ้ย ไปตาอายเขาจะแปลกมา
อ่า
8
8บนมันนะเพิ่นจะน่ายเลย จะน่ายดิ
เป็นตาไหน
<laughs> คักแค่เนาะเอา
เอา
งวด
คอยก็
เดี๋ยว
นี้
บอกว่าได้คอยบอกแห้งว่าได้
เบาแห้งมาได้
เพราะว่า
มันมีแห้งเบาแล้ว
มันไม่มีแห้งบอก
<laughs> มาได้กินข้าว
เอา
สองมือแล้วพี่น้องเอ้ยมืออื่น
ตัว
อดอีกมืออื่นนะอดอีกมืออื่น
เออเว้ยรู้ดี
ได้มือเดียวได้มือเดียว
เหลืออีกมือเดียว
เออเมื่อเดียวเอา
เอามือนี้กินนมกับน้ำไปก่อน เอา โชว์บัดนี้ พี่น้องสิว่าถ่าโดน
อ่า
อ่ะ ผู้ใดเสียวไปจับใส่ตัวใดก็เอาไปจับใส่ก่อนอันนี้บนล่างเลยเนาะ
เออมาแน่นอน
สามตัวมาตัวหรือมาสองมาดิ
เออแต่มาสองก็ได้
เผลอๆกับมาสามหมดแล้ว
เออ
บ่แน่แล้ว
แต่ว่าบอกไก่ผิดดอก3 ปีแล้ววันที่เสียเลขวิ่งสามตัวเนี่ย มาแน่นอน
สามตัวไม่มีผิดแต่ว่าเด็กวิ่ง
แม้แต่ว่ามันสับเป็นสามตัวแต่ว่าติดตัดให้
อ่ะ
ตัดให้ที่หลัง
มีสนี่พี่น้อง
แม้มันจะพูดให้เด้อ
ท่านหนึ่งนี่ มักมันอยู่หนึ่งนี่
สิไปจับใส่ตัวใดก็
คันจะเป็น หนึ่งมันก็จะเป็น14 17ไปซั่นแหล้ว
โอ้โหเด้อ
<laughs> เห็นนะ
มันบ่ได้อะไร
อันนี้เพิ่นไปจับเอาก่อนเดี๋ยวพ่อไสวสิจับให้เราคำนวณดีๆกัน
จับมือ
โอเค
แม่
อีกจากมือก็ติมาตาม
สักหามือเนาะ
อีกขามือ
แค่ขามือ
มันนี่อีกขามือนะพี่น้องเด้อ
อ๋อ
เอา
มือพอดีละ
อันนี้คือเลขหลักเลขวิ่งก่อน
แม่น
เอา9กับ0กับ1
ว่าจะจับคู่ให้เลยมันก็จับได้แต่ว่ามันสิจำพลาดเนาะ
งานพลาด
เอาให้ชัวร์ๆก่อนเนาะ
แม่นจำพลาดจับคู่ได้อยู่
ครับ
จับคู่ก็จับได้เลยเป๊ะเป๊ะไปเลย
เอา
ปัญหาที่บอกไปหลายมันก็บ่ดี
ครับ
ประมาทบ่ได้เลขอ่ะ แม่นบ่คือจังซี่แหละชั่วชั่วเปลี่ยนไปลงคงลงทาง
<laughs>
<laughs> ประมาท
ชัวร์ 8 8เนี่ยเต้จะได้อดเขาอดน้ำเลยเต้
โอ้ยแต่มาเป็นจังซี่นะพี่น้อย
เอากินน้ำกินนมเด้ออยู่ในถังหั่นละ
มันน่ะ มันน่าจะออก5358เนาะโอ้ย มักหลาย
<laughs>